สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้มีไฟโซลาร์เซลล์ใหม่อันละครับ อันนี้มันไม่ใช่มันไม่ติดครับ มันติดตลอดครับนี่ มันติดตลอดครับ มันไม่ดับนะ ติดตลอดนี่ ลองกดสวิตช์ดูก่อน ดับหรือเปล่านะ สวิตช์ก็ไม่มีความหมายเลยนะ นี่ไฟชาร์จ ขึ้นไหมเนี่ยไม่เห็นก็ไม่เห็นนะ ไฟชาร์จตรงนี้มันจะเป็นไฟสีเขียวนะ อันนี้ไม่ติดนะครับ แต่ว่าหลอดติดตลอดครับ นี่ควบคุมไม่ได้เลย สวิตช์ปิดเปิดไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันเป็นอะไร ก็แบบนี้นะ ที่ว่าผมใช้ก็คือเอามีดงัดแบบนี้เนี่ย เอามีดปลายแหลม แย่เข้าไปแล้วงัดแบบนี้ แย่เข้าไปแบบนี้นะครับ แทงเข้าไป แล้วก็หมุนเนี่ย แบบนี้ครับ คือตัวนี้ก็ตัดซิลิโคนครับเพื่อนๆเนี่ย มันเป็นซิลิโคนอยู่ แซะซิลิโคนไม่อยู่ขอบนี่แหละ ซิลิโคนอยู่ริมขอบนี่แหละ ก็เดี๋ยวขอ ทำให้เสร็จก่อนนะ มันบางทีมันติดแน่นหน่อยก็จะเสียเวลาไปคลิปจะยาวนะ ขอ เอาซิลิโคนออกให้เสร็จก่อนนะแล้วเขามาดูวงจรข้างในก็ว่ามันเสียหายแบบไหน นี่ก็ได้งัดออกแล้วนะ แต่ยังไม่ได้อันนั้นดู แต่ว่ารอบแล้วแหละ แซะรอบแล้ว แต่ยังไม่ได้งัดดูเขาว่ามันเป็นยังไง น้ำมันเข้ายังไงตรงไหน เปิดมาก่อน นี่ครับ นี่ออกมาแล้ว นี่ครับ นี่ อาการนี้นะเพื่อนๆดูนี่ นี่อาการนี้คืออาการที่ แมลงเข้าได้แสดงว่านี่ ตรงนี้ไม่มีซิลิโคนติด นี่ ซิลิโคนไม่ติดครับ อย่างเงี้ยแบบนี้นะ ลักษณะแบบนี้ซิลิโคน เก็บน้ำปิด กันน้ำไม่อยู่นะ น้ำเข้านี่ น้ำเข้าขอบนะ นี่ ดูนะครับ นี่ตรงนี้นี่ ตรงนี้ยังเป็นคราบน้ำอยู่นะนี่น้ำเข้านี่ โอ้โห ข้างในนี่ก็เปียกนี่ยังเป็น คราบน้ำอยู่เลย นี่ครับนี่ ไหน ตรงไหนอ๋อนี่ ตรงนี้ยังเป็นคราบน้ำเลยครับนี่ นี่ครับ คือสาเหตุนะ แบตเตอรี่ไม่น่ามีปัญหานะนี่ แต่ตรงนี้คือสาเหตุนะนี่ เนี่ย อะไรแสดงว่า ซิลิโคน เก็บน้ำไม่อยู่ครับเนี่ยซิลิโคนหลุดครับนี่ อันนี้หลุดครับนี่หลุดครับหลุดครับนี่นี่ นี่ นี่ นี่ครับนี่คือซิลิโคนหลุดครับซิลิโคนไม่ติดนะนี่นี่ นี่หลุดออกมาเลยนี่ อันนี้ไม่ใช่รอยนี่คือรอยแซะ อันนี้หลุดถ้ารอยแซะต้องเป็นแบบนี้นะนี่ นี่ อันนี้แซะอันนั้นไม่ได้แซะนั้นหลุดเองก็แสดงว่าซิลิโคนไม่แน่นครับเพื่อน คือสาเหตุนะ เดี๋ยวค่อยมาหน้าที่หลังเดี๋ยวมาดูวงจรถอดดูวงจรกันครับวงจรมีปัญหาหรือเปล่า มันไม่ใช่ว่ามันมีปัญหาหรือเปล่าแล้วก็มันมีปัญหาแน่นอนครับนี่ มันมีปัญหาแน่นอนครับวงจรนะ ถ้าไม่มีปัญหามันก็คงจะติดแล้วแหละ นี่มันมีปัญหามันถึงไม่ติดดูที่ว่ามันจะ เป็นยังไงเอามาดูก่อน มันช็อตอยู่นะตรงนี้นะ มันช็อตอยู่ วงจรมันช็อตไปแล้วอ่ะ นี่ครับสวิตช์แดงโล่เลย น้ำเข้าครับนี่ น้ำเข้านะน้ำเข้านี่ เรียบร้อยครับเพื่อนๆแบบนี้นะ ไม่เหลือ แบบนี้ไม่เหลือนะครับ แบบนี้ไม่เหลือแล้วครับวงจรไปแล้วเนี่ย อันนี้สนิมกินเนี่ยน้ำเข้านะครับความชื้นนะนี่แฉะหมดเลยนะเนี่ย เก็บน้ำเก็บน้ำไม่ได้นะต้องเอาซิลิโคนมา อุดใหม่ เขาอุดแต่ร่องในนี่ครับนี่เขาอุดแต่ร่องในนี่เขาไม่ได้อุดร่องนอกมันต้องอุดร่องนอกนี่ครับนี่มันจะอุดร่องนอกนี่แล้วก็ให้แลบออกมาขอบขอบนี่หน่อย เพื่อที่จะไม่ให้น้ำเข้าต้องปิดข้างบนด้วยนะ นี่ พอเอาแผ่นโซลาร์เซลล์ใส่แล้วต้องเอา กดแล้วให้ซิลิโคนมันต้องแลบขึ้นมาข้างบนด้วยกันน้ำเข้านะ อันนี้มันเขาปิดข้างในอย่างเดียวน้ำซึมเข้านี่ได้ แต่ที่เขาติดไม่สนิทน้ำก็ซึมเข้าได้ก็เกิดปัญหาแบบนี้แหละครับอันนี้น้ำเข้าได้เยอะเลยเนี่ยชื้นแฉะหมดทั้งอันเลยเนี่ย เดี๋ยวจะทำความสะอาดที่หลังครับเพื่อนๆนะ แล้วว่ากันอีกที ก็ผมก็จะไม่ทำความสะอาดให้เห็นนะแค่เปลี่ยนลองเปลี่ยนตรงนี้แล้วติดไหมถ้ามันติดก็โอเค แล้วก็ มาปิดแล้วก็ทดสอบอีกทีครับ เดี๋ยวมาถอดก่อนครับถอดไอ้ นี่ก่อน เรียบร้อย นี่ ก็ได้ถอดออกมาแล้วครับนี่ แผ่นวงจรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผ่นใหม่ดูที่ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ไฟโซลาร์เซลล์ดับไปแล้วครับนี่ดับไปแล้ว เอาแผ่นใหม่มาครับนี่คือแผ่นของเก่า อันนี้คือของเก่า นี่คือเป็นแผ่นวงจรอันใหม่ครับนะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเรามาบัดกรีใส่เลยครับนี่ มาบัดกรีใส่กันก่อน อันแรกเป็น LED เป็น LED ลบ LED ลบไหนวะอ๋อนี่ครับ LED ลบนี่ LED ลบครับอันนี้ LED ลบเขียนไว้นี่ มองเห็นไหมในกล้องอ่ะ ก็ นี่จะเป็น LED ลบครับนี่ อยู่ อันที่สองเป็น LED บวกLED บวก ใส่เข้าไป สายมันบิด 2 LED บวก นี่ อันที่สามแบตเตอรี่บวกใช่ไหม ใช่อันนี้แบตเตอรี่บวกใส่ไปก่อน เห็นไหมในกล้อง อาจจะไม่เห็นก็ ไม่เป็นไรครับไม่เห็นก็นี่อาจารย์นี่แหละที่ว่าพ่อก็จะ บัดกีให้เห็นอย่างนี้แหละ อันที่สี่คืออะไรครับดู S บวก S บวก อ๋อ S บวกอยู่นี่ ปรับพื้นที่ละ อันที่สามเนี่ยเป็น S บวกใช่ไหม ใช่ S บวกก็เอามา S บวกมานี่ S บวกมา อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ มันเป็นพลาสติกครับไม่มีปัญหานะวางได้ นี่สามคือ S บวก อันที่สี่คือ S ลบนี่ อันนี้เป็นต่อไปเป็น S ลบครับไม่ใช่ S บวกไปแล้วจะเป็น S ลบ S ลบคือโซลาร์เซลล์ ใส่เข้าไป นี่ครับไฟชาร์จติดแล้วนี่ ไฟชาร์จติด ไฟชาร์จติดแต่แบตเตอรี่ยังไม่มีอ้าว เดี๋ยวต่อนี่ขั้วนี้ก่อนครับ ขั้วแบตเตอรี่ลบครับนี่ ต่อขั้วแบตเตอรี่ลบก่อน แน่นแล้วครับนี่ แน่นแล้ว ไฟยังไม่ติดนะ นี่ครับ ไฟยังไม่ติดนะแต่ หงายโซลาร์เซลล์ก่อนครับชาร์จเพื่อที่จะชาร์จแบตนะนี่ เพื่อที่จะชาร์จแบต มาก่อน วางนี้ก็ได้นี่จับไว้ นี่ครับติดแล้ว เห็นไหมไฟแดง อ๋อเห็นแล้วครับนี่ไฟแดงนะเห็นแล้ว ในกล้องก็เห็นแล้วนี่ไฟชาร์จทำงานแล้วครับ สวิตช์ยังไม่ได้เปิดนะเปิดสวิตช์ปั๊บ ไม่ติดนี่ ไม่ธรรมดาเปิดสวิตช์มันก็ติดนะ เมื่อกี้เปิดแล้วนี่ปิดแล้วเอาไฟชาร์จดับเอาเปิดสวิตช์นี่ไฟชาร์จเปิดแล้วครับ มันต้องใช้รีโมทช่วยนะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นกลางวันครับเพราะแสงเข้าอยู่ เพราะแสงมันเข้าอยู่นะ เดี๋ยวขอใช้รีโมทช่วยก่อน ตัวนี้ ได้รีโมทแล้วครับรีโมทนะ เอาใส่เข้าไปนี่ ใส่เข้าไปใส่รีโมทเข้าไป นี่แล้วก็ ดูครับว่ามันจะติดไหม เปิดนะติดไหมดูไฟข้างล่าง เปิด ติดแล้วครับนี่เพื่อนๆนี่ติดแล้ว นี่ ติดแล้วนะนี่ติดแล้ว เร่งแสงก่อน สุดหรือยัง น่าจะสุดแล้วแหละ อ๋อนี่รีครับนี่รีนะดับไปแล้ว นี่เร่งสุดแล้วครับได้แค่นี้นะมันกลางวันนะมันก็ได้แค่นี้แหละ แบตเตอรี่ออนเหรอ แล้วปิดไว้ก่อนครับเพื่อนนะ เดี๋ยวใส่ติดแผ่นวงจรก่อนครับเพื่อนนะติดแผ่นวงจรแล้วก็ จะทำความสะอาดนะ แล้วก็จะเอาซิลิโคนใส่ยิง เอาใส่แผ่นวงจรก่อนครับเพื่อน ไฟกระพริบละตัวนี้ คือตัวรับรีโมทมันต้องอยู่ในนี่นะขามันยาวนะพอใส่มายาวแล้วก็ทำนี้แหละแล้วก็พับเอาหน่อย มันก็เข้ากันได้ละ มันต้องอยู่อย่างนี้ สวิตช์กดอยู่ฝั่งนี้ ไฟชาร์จยังติดอยู่โอเคใส่น็อตก่อน ก็ใส่ เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดก่อนครับเพื่อนนะทำความสะอาดแล้วก็เอาซิลิโคนออกนะ ไฟชาร์จเป็นสีแดงครับเนี่ยไฟชาร์จเป็นสีแดงออกนิดเดียวครับออกไม่เยอะนะออกกล้องมองเห็น กล้องจะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าตาเปล่ามองเห็นลางๆอยู่นะ ก็ นี่ครับเพื่อนๆติดละนี่ ปิด นี่เปิดปิด ดับไปแล้วครับ พอใช้ได้ละ เดี๋ยว ขูดซิลิโคนออกให้หมดก่อนครับเพื่อนๆนะแล้วก็จะได้เอาซิลิโคนมาใส่แล้วก็ทำความสะอาด ก็ไม่ถ่ายให้ดูแล้วครับตอนทำความสะอาดอะไรพวกนี้นะ จะขูดซิลิโคนออกก่อนแล้วก็ตอนที่ว่าเอาซิลิโคน ติดก่อนเดี๋ยวจะ นั่นอีกทีครับ นี่ครับผมได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเป่าทำความสะอาดแล้วนะ นี่ การใส่ซิลิโคนก็ นี่นะเพื่อน อ๋อนี่ครับนี่อันนี้คือของเดิมครับนี่ของเดิมมาจากโรงงานครับร่องนี้นะ แต่อันนี้ผมจะไม่ใส่หรอกครับร่องไหนผมจะใส่ร่องนอกเลยนี่มีคราบน้ำคราบอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย คราบน้ำผมจะดักตรงนี้เลยไม่ให้น้ำซึมเข้าในแล้วครับ มันเป็นงานซ่อมบ่อยนะ ถ้าน้ำไม่ซึมเข้ามันก็ไม่เสียนะเพื่อน อาจจะใส่รอบร่องนอกนี่เลยนะครับนี่ แล้วก็พอตอนเราวางแผ่น รับพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ ให้ซิลิโคนมันแลบออกมานอกหน่อยนะ มันก็จะ กันน้ำได้ถ้ามันไม่แลบมาเนี่ยมันก็จะกันน้ำไม่ได้นะเพื่อน วางแล้วก็ต้องเอาซิลิ เอาวางแล้วครับนี่นะวางแล้ว ดูสิมันจะแลบออกมาไหมเนี่ย มันต้องแลบมาแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ ถ้าแลบมาอย่างนี้ไม่มีน้ำครับ ไล่ครับไล่ลงไป นี่ครับนี่มันต้องอย่างนี้ครับให้แลบออกมาอย่างนี้นะนี่ น้ำจะไม่ซึมเข้านะถ้าแลบออกมาแบบนี้ เนี่ย ถ้าไม่แลบออกมาแบบนี้มันจะน้ำจะไม่ซึมเข้านะเนี่ย แล้วก็ลูดนี่ทีก็ได้นะครับลูดปิดเลยนี่ ลูดปิดร่องเลย มันจะได้ทนครับอย่างนั้นน้ำก็ซึมเข้าได้นะถ้าทำเหมือนโรงงานมาที่ว่าใส่ร่องในนะ นี่คือปัญหาครับถ้าน้ำเข้าแล้ว อะไรมันก็เสียนะ รุ่นนี้จะไม่มีน็อตบังคับนะครับเพื่อนๆถ้ารุ่นมีรุ่นใหม่ที่เขาซื้อมารุ่นหลังนี่จะมีน็อตบังคับนี่มันก็จะดีไปอีกอย่างมันจะมียางกันน้ำ น่าจะมียางกันน้ำด้วยนะจะมีน็อตบังคับหรือไม่มีก็ไม่รู้นะบอกไม่ได้ ยังไม่เคย ซ่อมเหมือนกัน ก็ยังไม่เคยซ่อมเหมือนกัน รูดใส่ร่องให้เต็ม ตอนนี้น้ำก็จะซึมเข้าไม่ได้ละน้ำก็เข้าไม่ได้ละ ถ้าเราใส่ร่องให้เต็มแล้วอ่ะ เนี่ยคือสาเหตุครับเพื่อนๆ นี่ก็คือสาเหตุ ที่ว่าน้ำเข้านะ พอน้ำเข้าตรงนี้แหละเนี่ย น้ำเข้าตรงนี้แหละ ก็อัดร่องให้มันเต็มไปเลย มันก็เลอะบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรครับเพราะเราตั้งอยู่บนฟ้านะ รับแสงแดดไม่มีใครมองเห็นครับไม่เป็นไรอะ ทำไมทำอย่างนี้ก็ไม่ได้น้ำเข้าก็เสียอีกอะ เสียค่าอุปกรณ์ด้วยนี่ ถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นก็ต้องเสียค่าช่างด้วยนี่แหละ นี่คือสาเหตุ ของที่เสียเพราะน้ำมันซึมเข้านะ เราต้องกันน้ำให้ดี ถ้าเรากันน้ำดีมันก็ไม่มีปัญหาละ นี่ครับเพื่อนๆนะนี่ มาดูครับติด ติดแล้วนี่ครับติดแล้วนี่ ติดแล้ว ดับไว้ เปิดออโต้ครับดับแล้วเปิดออโต้ไว้ ก็ พร้อมติดตั้งแล้วครับนะ พร้อมติดตั้งแล้ว นี่ครับรีโมทของมันนะ ไฟโซลาร์เซลล์ติดตลอดของเราก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับ สาเหตุอาการเสียของมันก็คือว่า นี่ครับ บอร์ดตัวนี้มันช็อตครับมันช็อตนะนี่สนิมกินนี่ไอสวิตช์กดปิดเปิดสนิมกินแดงโล่แล้วไอ้วันนี้ก็เป็นคราบสนิมครับนี่เป็นคราบสนิมเริ่ม มันมีความชื้นนะอะไรคงจะไอซีทรานซิสเตอร์พวกนี้คงจะช็อตไปแล้วล่ะครับ เนี่ยคงจะช็อตไปแล้วแหละมันถึงได้ ควบคุมกัน ทำงานไม่ได้ครับ มันติดตลอดเลยนะมันติดตลอดเลยมันไม่ดับกลางวันก็ติดทั้งวันไงนะ ของเราก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วโดยการเปลี่ยนแผงวงจรใหม่ครับนี่แผ่นบอร์ดตัวนี้แผงวงจรตัวนี้ โดยการเปลี่ยนใหม่เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปอย่างก็คลิปก่อนๆเลยนะครับ ก็ได้เสร็จสมบูรณ์ใช้งานได้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ